ขอต้อนรับ น้องจูนก็ ให้อิโมจิน่ารักมาจ้า ได้ไปช่วย ได้ไปช่วยเหลือทหารเขา อ๋อ ได้ไปช่วยเหลือทหารเขา ทหารของเรา ไปรบ ที่ประเทศไอ้นั่นมาเนาะ ไทยแดงเนาะ เขาหยุดกันแล้วไม่ใช่เหรอ เขาหยุดยิงกันแล้วไม่ใช่เหรอพี่สะเดา กินน้ำมะพร้าวแซ่บๆนะ กลับมาแล้วก็พักผ่อนจ้าน้องจูน คุณสะเดาบอก น้องจูนทำ น้องจูนทำหน้า หน้าที่ดี ที่ดีที่สุดแล้วค่ะ พี่ชายสะเดา อย่าบ้านนาก็สู้สู้ ล้างมือแป๊บนึงเด้อ เดี๋ยวมา มาแล้ว มา มาแล้วจ้า มาแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณจีจี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณนงนาถทุกท่านค่ะ เลิฟที่หก เยี่ยมมากน้องจูน คุณพี่สะดาวบอกเยี่ยมมากน้องจูน เอ่อ คุณดาวบ้านนาก็สู้ๆ คุณจีจี้ก็หัวใจบวกบวกหัวใจกดกดมาจ้า คุณ คุณจีจี้ผ่านยังเนาะ ท่านได้ผ่านหรอกเนาะ กินน้ำมะพร้าวกันค่ะ คุณจีจี้อร่อย น้ำมะพร้าวน้ำหอม ต้นที่บ้านเองนะเนี่ย ปอกแล้วได้สองลูกนะ ได้เยอะอยู่นะ แต่ให้เด็กๆไปที่จังหวัดปทุมธานีกัน